คนเดียวอย่างนั้นหรือ ไม่เห็นหัวพี่น้องเราเลยหรือ ไม่เข้าใจถึงความลำบากยากเข็ญของพี่น้องที่ไม่มีที่ทำกิน อยากมีความมั่นคงในชีวิตลูกหลานโตขึ้นมาในวันข้างหน้าพ่อแม่ได้มีที่ที่ยืนได้มีที่ทำกิน นี่คือที่มาที่ไปที่ผมออกมาพูดจาติดตามทวงถามเรื่องนี้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับใช้เสียงนี้ไปยังเจ้าหน้าที่รัฐด้วย จริงๆแล้วหน้าที่เหล่านี้เป็นหน้าที่ของรัฐ รัฐจะละเลยทำเพิกเฉยต่อปัญหาของพี่น้องไม่ได้ที่ผมถามว่าถ้าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วเรามาใช้สถานที่อย่างนี้นำปัญหาความเดือดร้อนมาให้ ผู้ รับผิดชอบให้เขาได้รับรู้รับฟังถ้าเขาไม่เข้าใจเขาไม่รับฟังปัญหาพวกเราแล้วจะให้เราไปที่ไหนถูกไหมครับถ้าเข้าใจ จะไล่เราไปไหนเราเดือดร้อนเรามาบอกปัญหา จะให้เราไปป่าช้าจีนซะแล้วหรือยังไง นะครับ นี่คือที่มาว่าทำไมเรามาถึงที่นี่ เริ่ม ปี 2566 ผมทำหนังสือถึงท่านก็คือท่านเศรษฐา นะครับ ผ่านผู้ว่าท่านราชการนายกคือเข้าปรบมือให้ท่านพิธาหน่อย ท่านเกษียณแล้วท่านไม่ได้ยินแต่ว่าก็คงมีคนที่ร่วมงานกับท่าน นะครับนำไปบอกไปกล่าวไปเล่ากันได้ว่าคนอำเภอท่าแซะยังคิดถึงท่านอยู่ อยู่ที่กระทรวงทรัพยากร ก็บอกว่าเขาได้ส่งเรื่องให้กรมป่าไม้
มาออกหน้ามาก่อน แวะกินข้าวกันนะ
เดือนมิถุนายนนะครับปี 2567 กรมป่าไม้ก็มีหนังสือตบมือหน่อยตบมือหน่อยนะผมไม่ได้พูดหยาบ แต่ผมแปลหนังสือราชการแบบง่ายๆให้พี่น้องฟังและเข้าใจเพราะถ้าอ่านหนังสือราชการเพียงละตัวอ้างถึงหนังสือจังหวัดชุมพรที่เท่านั้นลงวันที่เท่านี้ขอเรียนว่า พี่น้องว่ายืดเยื้อรำคาญนะสรุป ได้ขึ้นทะเบียนไว้ นะครับเป็นผู้เดือดร้อน เมื่อวาน นะครับหลังจาก พร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล นะครับนำปัญหาของพวกเราเนี่ยไปพูดคุยกันใน สภาผู้แทนราษฎร นะครับเดี๋ยว ก็จะให้ท่านผู้แทนได้พบปะกับพี่น้องและเราก็จะยื่นหนังสือผ่านท่านผู้แทนช่วงนี้ขอเชิญเลยนะครับพี่น้องเราที่อยู่ด้านนู้น แต่เดือดร้อนรำคาญก็อย่าแจ้งผมคนเดียวนะ นะครับเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ทางโน้นเชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับ เพราะว่าผมขออนุญาตชุมนุมไว้เนี่ยผมบอก ทางโรงพักเชิญนะครับไหนว่าเชิญครับสสวิชัยนะครับเดี๋ยวให้ท่านวิชัยต้อนรับ นะครับสสลูกช้างนะครับของเราด้วยนี่พี่ใหญ่นะครับผมเรียกลูกช้างเพื่อให้พี่น้องมีความรู้สึกว่าผู้แทนเป็นคนที่สัมผัสได้ เป็นคนที่พี่น้องประชาชนเลือก แล้วก็สัมผัสได้ในยามที่เราเดือดร้อนครับไหนวะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับกับท่านกฤษแก้วรักนะครับแล้วก็ ตัวแทน พี่น้องชาว อำเภอท่าแซะนะครับ ในเรื่องของการดูแลที่มันว่างเปล่าที่ว่ามีปัญหาอยู่กับบริษัทวิจิตรภัณฑ์ในวันนี้นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าแซะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับทางอำเภอนะครับที่มาใช้เสียง อาจจะรบกวนไปบ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเสียงที่จะเกิดขึ้นนี่ก็เพราะสืบเนื่องมาจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะสร้างกันทำคนเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมีพรรคมีพวกมีเพื่อนมีฝูงในสภาต้องมีทีมงานที่จะทำให้พวกท่านได้นะครับและผมมีความมั่นใจว่า พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับก็มีความเห็น เช่นเดียวกับคน จังหวัดชุมพรชาวอำเภอท่าแซะทุกคนครับได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยอยากจะทวงคืนพื้นที่ ของเรากลับคืนมาให้เป็นของชาวจังหวัดชุมพรโดยแท้จริงครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับ ดูแลแล้วก็จัดสรรหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องได้ ทีนี้ก็นายกทองครับถ้าพ่อแม่มาให้กำลังใจวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้าย ไม่ใช่แกจะไปไหนแต่แกมีงานขึ้นแล้วทีหลังเราไม่มีเพื่อน นะครับพี่น้องที่อยู่ตรงหน้าอำเภอเชิญครับ พี่น้องเอ้ยน่าว่าเคยมามั่งถึงเวลาที่ไม่มาที่นอนอยู่ที่บ้านเนี่ยได้ก่อนเพื่อนเป็นไปไม่ได้ถ้านายกทองทำสำเร็จ นึกออกไหมครับ ฮีบมาแห้งเขาแต่เรามาด้วยความตั้งใจมาแสดงเจตนารมณ์มาบอกนะครับมากล่าวให้คนที่เขามีหน้าที่ได้รับรู้ว่าคนท่าแซะนะครับผู้ที่ยังเดือดร้อนอยู่มาช่วยเหลือพวกเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวครับคำว่าผิดกฎหมายมามีไม่พอตนนะถ้ามีก็มีพวกผมที่ยื่นบนเวทีเนี่ยครับ ยังไล่เรื่องกันรอท่านว่าอย่าเผลอเว้ย เขายังไล่เรื่องซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับวันนี้เรามาด้วยความถูกต้องนะครับมาด้วยความชัดเจน เอาในโรงรถครับเดี๋ยวเอาเปรียบเผินมานี่ครับ พอเดี๋ยวทีวีจะกล้องเดียวเองครับไม่จะมีหมากล้องเชิญครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทาน นะครับพี่น้องครับ ที่เรามา ดังดังมาเบื่อ คัดค้านไหมครับ อ๋อผมเพิ่งรู้ผมนึกว่ามาเพื่อต้องการที่ดิน เอานะครับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็คนที่มาจากอื่นที่มาแอบขวางอยู่นะครับแล้วก็ตั้งใจเอาข้อมูลเอากันให้ชัดครับพี่น้องชาวท่าแซะที่มาวันนี้เนี่ยมาเพื่อคัดค้านไม่ให้เข้าต่อสัมปทานให้วิจิตรพันธ์ถูกไหมครับ ถึงพอฉะนั้นแล้ววันนี้เจตนาของพวกเราแบบนี้นะครับไม่ใช่มานะครับที่ยุคพวกเราพี่น้องพวกเรา มีตังช้างเลยมีตังมี่กัน นะครับที่ยุคเราพวกเราคือมีตังช้างเลยมีตังมี่เพราะฉะนั้นพี่บ่าวผมหรือว่าหัวหน้าทีมผมเนี่ยอยู่เฉยๆจะให้พวกผมตาคันไปคนเดียวแล้วกัน นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ วันนี้นะครับที่มีไปกันเนี่ยกลับบ้านกลับจอกกลับที่ทำงาน ท่านไปบอกหัวหน้าของฐานไปบอกเจ้าหน้าที่ประเทศชาติพวกเราไม่ยอมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่นายกทองไปบอกสิ่งที่สสท่านต้องการก็คือหนึ่งหลักฐานที่เขาจ่ายตังค์4 ปีที่ผ่านมา ถ้าหลักฐานตัวนั้นไม่เรามาโดยเหตุเรามาโดยผลนะครับโดยเฉพาะพระประกอบขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอเมื่อก่อนท่านยุ่งวี่กันนี่ครับ แต่ว่าผมมาวันนี้แกคงจะไม่รู้นะครับถ้าแกรู้แกคงจะลงมาเที่ยวที่ผมบ้างไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมบอกนะครับ อ๋อ
ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่น้องที่มีความเดือดร้อนทุกท่านนะครับครับวันนี้ผม เองโดยการนำของท่านสสสุพลชุมใจนะครับแล้วก็สสวิชัยนะครับก็ได้ รับความประสานมาจากท่าน อดีตนายก ทองนะครับว่าให้มารับหนังสือเรื่องการแก้ปัญหาเรื่อง ทวงคืนพื้นป่าของ รับรอสลุยนะครับวันนี้เรา3 คนเลยเดินทางมารับหนังสือนะครับแล้ว จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับตัวเราเองเนี่ย ทั้ง3 คนเนี่ยครับก็ได้ ทำหน้าที่เรื่องนี้มานานแล้วนะครับก็ผมเอง ได้รับมอบหมายจาก เพื่อนๆซ้อๆครับรวมไทยสร้างชาตินะครับทุกคนนะครับว่า ให้ไปทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการที่ดินและสิ่งแวดล้อมนะครับผมเองรับผิดชอบ ทำหน้าที่เรื่องนี้โดยตรงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้เอาเรื่องของ สวนปาล์มวิจิตรพันธ์เนี่ยครับที่หมดสัญญาสัมปทานตั้งแต่ปี58จนถึงปัจจุบันนี้ได้เข้าไปในกรรมาธิการมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็
พอ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็มีวันที่ 20นะครับวันที่20ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วผมเองเนี่ยต้องไป อีกคณะนึงต้องไปดูงานผมก็เลยไม่ไปแล้วก็ ท่าน นายกทองเนี่ยครับแล้วก็นายกอ้วย นะครับได้ไปยื่นหนังสือที่กรรมาธิการที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับพอได้พูดคุยในกรรมาธิการที่ดิน นะครับ ว่ามีเหตุผลไรที่ตอนนี้ ที่ดินที่ หมดสัญญาสัมปทานของวิจิตรพันธ์เนี่ยตั้งแต่ปี58เนี่ย ตอนนี้ยังชี้ชัดไม่ได้ว่า บริษัทวิจิตรพันธ์เนี่ย ยังอยู่ในคู่สัญญาหรือไม่นะครับ วันนี้ผมเองก็น่าจะมานี้เนี่ย ก็ได้พูดคุยกันนิติกรของ กรรมาธิการที่ดิน แล้วก็ กระทรวงก็ตอบมาว่าเขาข้อ ภายในเย็นนี้เขาจะส่ง เอกสารการ จ่าย ต่างให้กับ กรมป่าไม้มาให้ นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับการที่เราไปพูดคุยกันวันนั้นมีผม นายกทองนายกอ้วยนะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับไปในที่กรรมาธิการที่ดินเนี่ย ฟังการพูดคุยเนี่ย จริงๆแล้วตอนนี้นะบริษัทวิจิตรพันธ์เนี่ย ไม่มีสิทธิ์ ในการเก็บของป่าไม่มีสิทธิ์ในการดูแลพืชผลหาสิ้นที่หมดสัญญาสัมปทานแล้ว นะครับและวันนี้เนี่ยครับ จริงๆแล้วก็ไม่มีสิทธิ์แหละผมก็ได้พูดคุยกับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นผอ.เขต 11นะครับถ้าไม่มีสิทธิ์แล้วเนี่ย ทำไมเจ้าหน้าที่ของรัฐ จึงไม่เข้าไป ครอบครองเข้าไป จับกุมเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก่อนที่ไปวันนั้นเนี่ยครับก่อนที่ไปเนี่ย พี่น้องบ้านเราก็ตกใจนะครับ ว่าเขาจะต่อสัญญาหรือเปล่าเพราะว่า ได้มีเจ้าหน้าที่มาจากส่วนกลางนะครับ ได้มาจะดำเนินคดีได้ดำเนินคดีไม่ได้นะครับกับพวกพี่น้องเราที่อยู่แถวๆนั้นนะเดี๋ยว จำชื่อไม่ได้นะครับจำชื่อไม่ได้มาเรียกไปซ้อมนะครับ มาเรียกไปซ้อม แล้วจริงๆแล้วเนี่ย สรุปที่แท้จริงเนี่ยตอนนี้เนี่ยวิจิตรพันธ์เนี่ย ไม่มีอำนาจ ในการเข้าไปเก็บของป่า แล้ว นะครับแต่ว่าคำตอบที่ชัดเจนเนี่ยจะมาที่ผมตอนเย็นนี้ นะครับและเนี้ยจริงๆหมดสัญญาสัมปทานตั้งแต่ปี58นะครับนี่ปีเท่าไรพี่น้อง 6 6 7แล้วครับ9 ปี 10 ปีแล้ว หมดสัญญาไปหมดไป9 ปี 10 ปีแล้วแล้วเขาเนี่ยข้ออำนาจศาลคุ้มครอง เก็บของป่า พอข้ออำนาจศาลคุ้มครองเก็บของป่าก็โอเคข้อเก็บของป่าไปเนี่ย ก็ยังดำเนินการได้แต่พอผลสรุปแล้วเนี่ยหนึ่งเขาไม่ได้ จ่ายตังค์ ค่า ที่ข้ออนุญาตเก็บของป่าและก็ไม่ได้ไปรับอนุญาตมา5 ครั้งเลยจริงๆแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าคุณขาด จากการ ข้ออำนาจศาลคุ้มครองแต่นี่ กระทรวงทรัพย์ นี่เขาเริ่มประชุมแหละเขาประชุมกัน9 โมงน่าจะเสร็จช่วงบ่ายนะครับเขาประชุม9 โมงว่าจะสามารถ ต่อ สัญญาให้เขาเช่าต่อได้หรือเปล่านะครับวันนี้แต่เขารู้แล้วว่าไม่ น่าจะได้นะครับแต่ถ้าได้เนี่ย ก็ยังไม่ถึงกระบวนการนั้นเรื่องพวกเราก็ต้องเดินต่อนะครับพวกเราก็ต้องเดินต่อพวกเราต้องกดดันต่อจริงๆแล้ว
นะครับโอเคโอเค
เอกสารของพวกเรานะครับมี3 ข้อคือ1คัดค้านการต่อใบอนุญาต ข้อ2ให้นำที่2แปลง 23,666 ไร่มาให้กับคนจังหวัดชุมพรได้ทำกินข้อ3ฝากผู้แทนตรวจสอบ กรณีเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขระเบียบและข้อกฎหมายว่าด้วยการจัดเก็บหาของป่าของบริษัทวิจิตรภัณฑ์นะครับนี่คือข้อเสนอของพวกเราทั้ง3ข้อพี่น้องเห็นด้วยไหมข้อเสนอนี้ ส่งเสียงดังๆหน่อย เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะครับขอบคุณทุกท่านครับ เอานะครับสำหรับภารกิจ
สำคัญตรงนี้ยังไงบ้างครับผม
เราก็ติดตามเรื่องที่ทางฝั่งพี่น้องชาวบ้านอำเภอท่าแซะเนี่ยพระเยต้องการเนี่ย ให้ได้รู้ว่าได้ทราบว่าไอ้บริษัทวิจิตรภัณฑ์เนี่ยที่หมดสัญญาแล้วเนี่ยมันหมดจริงหรือไม่จะต่อสัญญาได้หรือไม่หรือว่าจะต้องตกเป็นของ รัฐบาลนะครับพวกเราก็พยายามที่จะติดต่อไปหลายหน่วยงานแล้วตอนนี้เรื่องที่เข้าไปเนี่ยก็มีท่าน สันแซ่ตั้งสสสันแซ่ตั้งเนี่ยครับเป็นกรรมการที่ดินเป็นคนเข้าไป ดำเนินการเรื่อง เพื่อขอความชัดเจนและในส่วนของสสวิชัยก็ได้ติดต่อกับประสานไปทางกระทรวงต่างๆที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเนื้อที่ที่ดินที่อยู่ของอำเภอท่าแซะเนี่ยสลุยปลาสลุยรับรอเนี่ยนะครับ ของหงจะเดินด้วยนะครับเพราะมันเป็นส่วนที่ เป็นที่ของหลวงเมื่อก่อนนั้นมันเป็นการเช่า ทำปลูก สวนปาล์มเมื่อเสร็จสิ้นสัญญาแล้วเนี่ย เขาก็ยังไม่ออกไปจาก ที่ทำกินแต่เราก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าเขาใช้ศาลปกครองคุ้มครองเขาอยู่หรือไม่ตอนนี้เราอยากทราบและผมว่าผลที่เราทำกันแบบนี้เนี่ยไม่กี่วันนะครับผมว่า ตอนเย็นนี้ก็จะได้รู้เรื่องข่าวดีหรือไม่ดีก็ตอนเย็นนี้แล้วเมื่อผ่านพ้นไปจากตรงนี้เนี่ยนะครับพอสภาเปิดปั๊บเนี่ยเราก็จะดำเนินการให้ทราบให้ได้ว่า ต่อไปเนี่ยรัฐบาลจะ ให้สัญญาต่อหรือไม่หรือว่า ตกเป็นของ รัฐบาลเราต้องรู้ให้ได้เพราะว่าเราทำอย่างอื่นเราคงจะทำไม่ได้เราต้องอาศัยรัฐบาลเราก็ต้องใช้วิธีการแบบ ในสภาเพราะวิจิตรพันธ์เขาก็ไม่ใช่ คนธรรมดาพวกเราก็รู้อยู่นะครับว่าฝั่งคนต่างก็รู้ว่าเขาก็เป็นผู้ที่มีบารมีแล้วก็มี หลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราตัวน้อยๆ3-4 คนที่ไปช่วยสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องคุยกับพรรคคุยกับหัวหน้าพรรคแล้วก็ต้องไปคุยกับส่วนกระทรวงต่างๆที่รับผิดชอบว่าต้องตอบพวกเราให้ได้ว่าหนึ่งคุณจะให้เขาเช่าหรือไม่เช่าสาเหตุให้เขาเช่าเรื่องอะไร สองถ้าเขาไม่เช่าแล้วเนี่ย ที่ต้องตกเป็นของรัฐบาลนะแล้วเขาก็ต้องยกเลิกสัมปทานทั้งหมดให้เป็นที่ของชาวจังหวัดชุมพรครับ
ทราบว่าที่ผ่านมามีความพยายามในขอดูเอกสารในการชำระเงินเก็บหาของป่า ตรงนี้เราได้รับความร่วมมือหรือว่าได้รับการปฏิเสธยังไงบ้างครับ
คือส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านสสวิชัยสุสวัสดิ์นะครับเข้าเดี๋ยวจะอธิบายได้ฟังเพราะผมนั้นไม่ได้เข้าไปที่เข้าไปดูไปรับฟังก็จากสสวิชัยนะครับ
คือในส่วนของในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับภาครัฐนะครับ เวลามาตั้ง9 ปีแล้วนะครับแต่ว่าที่ส่วนหนึ่งที่ยังไม่มีความชัดเจนโดยเฉพาะในหน่วยงานของรัฐที่เป็นหน้าที่ในเรื่องของการจัดเก็บนะครับปีหนึ่ง90 กว่าล้าน นะครับเพราะงั้นแล้วสิ่งนี้เราถามในชั้นกรรมาธิการโดยท่านสสสันเนี่ยนะครับท่านเป็นกรรมาธิการที่ดินท่านมีหน้าที่ที่จะต้องถามและมีหน้าที่ตามได้โดยอำนาจของท่านนะครับแต่เขาให้ความชัดเจนไม่ได้ในการมาชี้แจงวันนั้นนะครับโดยเฉพาะในหน่วยงานของรัฐนะครับ ผมเชื่อว่าเขาไม่ปิดบังเราได้หรอกนะครับเพราะเราต้องการรู้ข้อมูลเพราะงั้นและส่วนนี้ครับยังความชัดเจนยังไม่เกิดเพราะความชัดเจนยังไม่เกิดมันจะต้องทำให้เกิดให้ได้นะครับเพราะพี่น้องประชาชนหลายหลายคนที่มาวันนี้นะครับที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเศษหนึ่งนะครับแต่หลายคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเขาก็จ้องอยู่ว่าดำเนินการแบบไหนและเป็นขั้นตอนแบบไหนโดยเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายเงินเนี่ยครับให้ภาครัฐหนึ่งใบเสร็จต้องมีนะครับยอดมันต้องรู้แล้วนะครับท่านเอาใบเสร็จมาให้พวกเราไม่ได้ท่านก็ต้องเอายอดมาให้พวกเราว่ารัฐได้รับประมาณเท่าไหร่นั่นคือผลประโยชน์ของรัฐนะครับ
ผมถามแทนชาวบ้านนิดครับตรงนี้16 ล้านบวก28แล้วก็คูณ9มัน800 กว่าล้านนี่เราจะชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยเราจะ157กับเจ้าหน้าที่ได้ไหมครับ
ได้ถ้าในเมื่อเขาไม่มีความชัดเจนและในเมื่อที่เขายังไม่มีหลักฐานในเรื่องของการชำระเงินเนี่ยนะครับเราก็ต้องดำเนินการในเรื่องของ157เขาแน่นอนนะครับก็เล่าไว้ในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นผลประโยชน์ของรัฐนะครับไม่ได้ละเว้นในเรื่องอื่นละเว้นในเรื่องของการจัดเก็บผลประโยชน์ของรัฐซึ่งเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับและก็ยังมีเรื่องที่จะเป็นหนังระยะยาวให้พวกเราได้ดูก็คือหนึ่งถ้าในเมื่อท่านไม่ได้จ่ายตังค์ในเมื่อรัฐไม่ได้เก็บท่านมาครอบครองอยู่ได้ยังไงนะครับแล้วที่ดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนเราเนี่ยฮะคนยากจนเนี่ยครับ ท่านจะรับผิดชอบแบบไหนนั่นหน่วยงานของรัฐทั้งนั้นแหละครับนึกออกไหมฮะหน่วยงานของรัฐทั้งนั้นเพราะงั้นนี่และขั้นตอนตรงนี้ครับท่านสสสันเองเนี่ยท่านเองก็ตามเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับเพื่อที่จะให้มีความกระจ่างให้เกิดขึ้นเพราะเราเองนั้นเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเราสามคนเรายอมไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะเราดำเนินการมานานพอสมควรแล้วเพราะเรื่องนี้ท่านสันเนี่ยเขาเอาเข้ากรรมาธิการมาเองนะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้ครับมันเป็นพื้นที่ที่รองรับพี่น้องในโครงการหลักๆหลายโครงการของจังหวัดชุมพรที่จะเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ถ้าในเมื่อโครงการเลนบิดเกิดขึ้นพี่น้องที่เขาเดือดร้อนในเรื่องของการเวียนคืนที่ดินเนี่ยพวกเราก็มีเป้าหมายที่ก็จะมาดูแลเขาและมาเยียวยาเขาในเรื่องที่ทำกินนะครับเพราะงั้นแล้วพวกเราสามคนเนี่ยเราดำเนินการตั้งแต่เราเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรับรองเข้าสภาวันแรกพวกเราก็คิดเรื่องนี้กันมาตลอดเพราะโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ๆเหมือนกับ จะทำเรื่องเขื่อนท่าแซะอย่างเงี้ยครับพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาต้องมีที่ดินทำกินนะครับเขาต้องมีที่ที่พอที่จะดูแลเขาได้และสิ่งนี้ครับ ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาของประเทศชาติและถ้าในเมื่อหน่วยราชการมีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านไม่ดำเนินการเรื่องนี้นะครับผมถามว่าท่านก็อยู่ด้วยความลำบากนึกออกไหมครับขอบคุณมาก
ความสะดวกให้กับพี่น้อง
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเราไม่มีที่ดินทำกินเนี่ย
นะครับไม่มาร่วม เวทีในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ในฐานะตัวแทนชาวบ้านเนี่ยตอนนี้เรามีการขับเคลื่อนกันยังไงครับ
ผมก็คาดหวังว่าท่านคงกลับไปด้วยความคาดหวังที่มันเป็นทางบวกนะครับ
คือในพื้นที่ทำมาหากินนะของพี่น้องประชาชนนะ
ท่านก็คอยติดตามนะครับทาง
เดิมทีเนี่ยบริษัทนี้นะ
กลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับว่าวันนี้มติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว
ได้สัมปทาน ในพื้นที่นี้แหละนะ
ท่านนายกพร้อมท่านจะจัดการให้นะครับในเรื่องของ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พี่น้องอยู่แล้ว
มติเหล่านี้ครับ
นะ แล้วหลังจากได้สัมปทานไปเนี่ย พี่น้องก็โดนขับไล่ออกมาเลยนะ แต่ต่อมาเนี่ยพอหมดสัญญาปุ๊บเนี่ย
นะครับเอกสารนะครับ
ก็มีพี่น้อง
นะครับท่านเอาไป
ที่ไม่มีที่ทำกินเนี่ยเขาก็เรียกร้อง
ไว้ตรงที่
เพื่ออยากได้ที่เหล่านี้มาจัดให้กับผู้ยากจนผู้ยากไร้ในพื้นที่
รถท่านเลยนะครับที่มีรถกาแฟอยู่นะครับรถขายกาแฟ อยู่ที่
อำเภอท่าแซะ
จอดรถนะครับที่จอดรถของราชการ
นะแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทั้งหมดของจังหวัดชุมพรนะครับ
นะครับท่านเอาไปไว้ตรงนั้นได้เลยนะครับก็มีน้องๆคอยดูให้นะครับว่าเอกสารถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ทีนี้พอผมได้ แต่งตั้งไป
นะครับ
เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการก็ได้ทราบเรื่องทั้งหมด
แต่ถ้าหากว่า ท่านยังไม่ได้ส่งวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับท่านกลับไปแล้วก็ท่านก็ส่งที่ผู้นำของท่านนะครับที่ผมจะเรียกมาที่ผู้นำ
นะ ว่าบริษัทนี้ได้สัมปทานตั้งแต่ ปีพ.ศ.
นะครับเพื่อที่จะไปจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอ
2530 แล้วก็หมดสัญญาเมื่อ 58 แต่ในการหมดสัญญานั้น
เป็น ข้อเรียกร้องนะครับเสนอเป็น เชิงนโยบาย
ก่อนที่จะหมดสัญญานั้น
นะครับให้กับพี่น้องในเรื่องของ
บริษัทก็ไม่ได้จ่าย
ทำมาเรื่องที่ดินทำกินนะครับ
ค่าบำรุงท้องที่และภาคหลวงเลย เห็นตามหนังสือนะ บริษัทได้ไปขอจ่าย
ครับ
ค่าภาคหลวงเมื่อปีพ.ศ.
ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเวทีวันนี้
2553ท่านลองคิดดูตั้งแต่พ.ศ. 2530 ที่เขาปลูกปาล์ม เรากล่าวว่า10 ปีก็น่าจะได้ผลผลิตแล้วแต่มาขออนุญาตเมื่อปี 53 แต่ปี 53 เขาก็บ่ายเบี่ยงก็ไม่จ่าย นะ จนมาถึง ปี 57 ปี 58 หมดสัญญานะ เราก็ไม่ทราบว่าเขาจ่ายแบบไหนอีกแต่ผมคาดว่าคงไม่ได้จ่ายในภาษีค่าภาคหลวง ตอนที่ไปขอศาลคุ้มครองอ่านตามหนังสือนะ เมื่อปี59นะ ก็จ่ายไร่ละ500แต่หลังจากนั้นศาลปกครองสูงสุดก็ได้บอกว่าให้ ทำตามหน้าที่ของกรมป่าไม้ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบข่าวเราไปประชุมกรรมาธิการเราก็ให้ขอเอกสารทั้งหมดใบเสร็จ ถ้าบริษัทได้จ่ายจริงนะ เราก็จะได้รู้ นะแต่นี่เราก็ไม่รู้เลยเขาก็ไม่มีให้เรา นะก็ได้ทราบข่าวอย่างนี้ว่าวันนี้จะมีการประชุม ที่กระทรวงทรัพย์ โดยท่านปลัดเป็นประธานเพราะป่าไม้ได้แจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ
แล้วพื้นที่ป่านี่ครับถ้าสมมุติว่าทางรัฐได้กลับคืนมาเราจะดำเนินการแบบไหน
พื้นที่ป่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะพวกเราก็คงจะทราบดีว่าปัญหาภัยธรรมชาติก็มากมายนะ ปัญหาภัยแล้งทำให้โลกร้อนอะไรเหล่านี้นะ มันก็น่าจะไปทั้งสามอย่างควบคู่ด้วยกัน พื้นที่ถ้าได้คืนมารัฐก็น่าจะเอามาจัด หนึ่งป่าชุมชน สองน่าจะเอามาเป็นป่าฟื้นฟูบางส่วนอันดับสามก็ให้พี่น้องประชาชนได้ทำกินนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ในการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำก็ดีให้ชาวบ้านได้อาศัยทำกินก็ดีนะครับ ก็จะได้ลดโลกร้อนได้
สุดท้ายจะฝากอะไรถึงกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ก็คิดว่าหลังจากที่เราได้ดำเนินการมาแล้วช่วงหนึ่งนะไม่ว่าทีมงานทั้งหมดท่านสสก็ดีนะก็อยากจะฝากให้ผลักดันเรื่องนี้นะครับ ให้มันแล้วเสร็จให้เร็วที่สุดเราไม่อยากให้พื้นที่เหล่านี้มีปัญหาเหมือนกับที่จังหวัดอื่นๆนะครับ หลายครั้งแล้วที่มีคนต่างจังหวัดเข้ามายึด ผมเองก็พยายามช่วยกันผลักดันออกข้างนอก
ขออนุญาตครับขอมวลชนทั้ง 30ท่านครับ
บอกว่าให้คนชุมพรแก้ไขปัญหาเองนะครับ
ร่วมออกทีวีเชิญเลยครับไปด้านหลังท่านนายกทองเชิญเลยครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
20-30 ท่านเชิญเลยครับทั้ง 30อย่าเพิ่งกลับที่อยู่ตรงนี้เชิญเลยครับ
สสทั้ง 3คนและหน่วยงานของรัฐ ก็คงจะดำเนินการ
ไปออกทีวีกันหน่อยไหม
เอาพื้นที่เหล่านี้นะ
ตำบลรับรอดทั้งนั้นเลย
ที่บริษัทผิดเงื่อนไขมามากมายนะ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ อยู่ข้างๆมาเลยครับไปออกทีวีกันก่อน
กลับสู่รัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองนะครับ
เชิญครับน้องปุ้มด้วยนะปุ้มเชิญ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ